ในโลกของ Ark Survival ย้อนกลับไปเมื่อหลายล้านปีก่อน สัตว์น้อยใหญ่บางประเภท เป็นจุดสูงสุด ของห่วงโซ่อาหาร หรือแม้กระทั่ง เป็นผู้ล่าและผู้ถูกล่า ต่อมามีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ถูกส่งเข้ามาในเกม ซึ่งหารู้ไหมว่าไดโนเสาร์พวกนี้ไม่ได้คิดว่าพวกเราเป็นผู้เล่น หรืออยู่ในห่วงโซ่อาหารแต่อย่างใด แต่คิดว่าพวกเราคือไวรัสของเกมนี้ต่างหาก
ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีแฟน Ark Survival ทุกคนกันเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมวรลิศ Channel ครับ จะมา เล่น Ark Survival เอาชีวิตรอดนะทำเป็นแบบซีรีส์เอ้ย สัญญาณเตือนสัตว์อันตรายอยู่ใกล้ๆครับผม แรกๆก็เขาดูบนมุมมุมบนขวานะครับ collect หินหนึ่งก้อนนะ เราก็ไล่ทำภารกิจไปก่อนนะ วันแรกคิดว่าจะหา ทรัพยากรแล้วก็ หาทำเลสร้างบ้านดีๆเหมาะๆครับผม ไอ
Okay.
ผมเพิ่งเลิกเล่นเซิร์ฟออนไลน์ได้ประมาณสองวันแล้วนะ ซึ่ง สาเหตุทำไมถึงที่ผมเลิกอ๋อเหรอ มันก็ โอ้ยเดี๋ยว ค่อนข้างจะอธิบายยากนะครับผม แต่ว่ามันก็เข้าใจง่ายๆ <laughs> อะไรวะ นั่นแหละ นะ ระวังดีๆนะครับผม สัญญาณ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหี้ยแม่งวิ่งมาแล้วไอ้ เราต้องระวังไว้นะครับ จุดนั้นคือจุดที่เราตายกับไอ้ raptor ตัวตะกี้ เราจะซึ่ง <laughs> เราจะไม่ไปทางนั้น แล้วเราจะไม่ไปเอาของเราคืนด้วย วันแรกมันก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ มันก็ต้อง ไล่เก็บ หอมรอมริบ สร้างเนื้อสร้างตัวไป อันนี้เก็บได้ไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ เอามาทำไม บ้า วันแรกมันไม่มีอะไรทำจริงๆครับ มันมันก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ มันต้อง up level อ่ะ มันถึงจะมีเรื่องทำจริงๆ ก็เอาเป็นว่าขอ ตัดคลิปไปก่อนเลยแล้วกันนะ เอาละครับผม หลังจากที่เราไปฟาร์มเวลมาค่อนข้างจะ สักพักหนึ่งนะครับ ผมก็ได้นี่ได้มาห้าเวลนะครับผม ก็ ถามว่าผมไปทำยังไงครับ ผมวิ่งไปที่ถ้ำ hunter ครับผมก็คือไอ้ถ้ำตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปถ้ำลาวาครับ มันจะได้ ค่าประสบการณ์นะครับผม สองร้อยห้าสิบ สำหรับการเข้าถ้ำครั้งแรกครับผม อ่า ซึ่งก็ตายหลายรอบเลยนะ ไอไอ raptor นี่ตัวดีเลย มามาไม่เสียเวลาดีกว่าครับผม เพราะว่ามันก็เริ่มจะมืดแล้ว อ่ะสำหรับการอัพเวลผมจะเน้นไปทาง speed กับพลังงานก่อนเลยนะ ช่วงแรก อืม
Okay.
เพราะว่านั่นแหละ เอาไว้หนีครับ หนีไปก่อนครับช่วงแรก ต่อให้เราอัพไป มันก็สามารถอัพใหม่ได้นะ เดี๋ยวสร้างบ้านนี่น่าจะเป็น อี พี สองนะครับ มาสร้างบ้านเพราะคิดว่าคลิปมันจะยาวเกินไปกับผมจะได้มีเวลาเตรียมตัวหา พวกต้นไม้หาพวกไฟเบอร์อะไรมารอไว้นะครับผมคลิปมันจะได้ไม่น่าเบื่อเนาะโอเค มา เฮ้ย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 โอ้โห ค่อนข้างจะเป็นตัวปัญหาเลยสำหรับเรานะครับ มาคราฟกัน อ่าวิธีจุดไฟก็ให้เอาไม้ใส่เข้าไปนะครับผมถ้ามีเนื้ออะไรบ้างก็ยัดเข้าไปครับผม อ่า แล้วก็จุดไฟครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาเขาเรียกว่าอะไรปฐมนิเทศเหรอ <laughs> สำหรับการจะเริ่มเล่น ARK เอาชีวิตรอดตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันถึงเลเวลร้อยนะครับผม ถึงไม่มีคนดูผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับผมจะเล่นไปอัดคลิปไปนะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมน่ารักทุกคนเลยครับผมขอบคุณครับ